สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับแอดมินสัญชัยแล้วนะครับ วันนี้แอดก็จะมาสอนทำเราเตอร์ Xiaomi AX สามพันหกร้อย เชื่อมเป็น bridge mode ข้ามไอตัวที่เป็นเราเตอร์ของ True ที่เป็นโมเดล an ห้าห้าศูนย์หก นะครับ ก็คือวันนี้เราจะลองแบบว่าเอาตัว True เนี่ยเราต่อ LAN หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปต่อเชื่อมที่เป็น WAN หนึ่งของ Xiaomi แล้วก็ให้ Xiaomi เนี่ยใช้ พี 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 โอ อี นะครับ Connect แล้วก็ใช้แบบ username password connect ข้ามเป็น bridge mode นะครับ ข้ามตัวนี้ออกไปนะครับ เพื่อเอาอินเทอร์เน็ตมาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เริ่มต้นนะครับ แอดก็จะได้นี่นะครับ เป็นเราเตอร์อันนึงนะครับของ True จากเป็นของยี่ห้อน่าจะเป็น Fiberhome นะครับตัวนี้ เราก็มาดูนะครับ ก็คือด้านหลังก็จะมีเป็นพอร์ต LAN สี่ พอร์ต มี phone มี phone นะแอดไม่ใช้ครับ แอดใช้แค่ LAN อย่างเดียวเลยครับ อ่า แล้วก็จะมีนี่ครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นบอกว่า default มันอะคือ IP อะไรก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง user admin รหัส password นะครับอ่าแล้วก็เป็นบอกว่าเป็นยี่ห้อเป็นตัว GPON Fiberhome an ห้าศูนย์หกขีดศูนย์สี่ขีด cg นะครับอ่าเรารู้แค่นี้ก็พอครับ <laughs> จริงๆไม่มีอะไรครับ แค่ให้ True รับรองมาว่า มันสามารถทำเป็นเราเตอร์ ตอนแรกมันเป็น router mode แต่เราต้องการเป็น bridge mode คือเราก็บอกแจ้ง True ไปโทรไป หนึ่งสองสี่สอง ว่าเฮ้ยขอเปลี่ยนเป็น bridge mode หน่อย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะดำเนินการเปลี่ยนให้เรานะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวแอดขอเปลี่ยน IP แป๊บหนึ่งพอดีว่าไอตัวเราเตอร์หลักๆ ไอตัวเนี้ยแอดอะปิด DHCP ไปแล้ว มันก็จะไม่แจก IP อ่าเดี๋ยวแอดขอดูก่อนอ่ามันไม่แจก IP เราไม่มี DHCP ใช่ไหมอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก็ สองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ อ่ามาละเราใส่ไปเลย admin รหัสก็คือ password นะครับอ่าหลังจากนั้นพอเราเข้ามาได้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นแล้ว อ๋อ นี่ไง คือตัวเมื่อกี้ไงที่เราเห็นในภาพนะครับ แล้วก็มาดู WAN setting นะครับ เนี่ย ตอนแรกตรงเนี้ยมันจะเป็นเราเตอร์นะครับ มันจะเป็นโหมดเรา R O U T E อะไรเงี้ย ซึ่งเราจะใช้เป็น bridge ไม่ได้ เราก็ต้องแจ้งทางเจ้าหน้าที่นะครับ คือตอนแรกที่เครื่องมันมาเนี่ย มันใช้เป็น bridge mode ไม่ได้ครับ ตั้งค่าก็ไม่ได้ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าต้องทำการ downgrade firmware อันนี้ก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เขาทำให้ เราก็แค่รออย่างเดียว สุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตอนแรกมันจะมีแค่ route อย่างเดียว R O U T E เห็นไหมแต่ตอนนี้มันมี bridge mode แล้ว แล้วของ True เนี่ย True ใช้ VLAN ที่เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวไอ้ LAN port ที่เราจะใช้เป็นตัว bridge เนี่ย เราก็จะทำเป็น LAN หนึ่งนะครับ อ่า โอเค ตามนี้ก่อนนะครับ ส่วน DHCP server เนี่ย ตอนนี้ แอดปิดไว้ เพราะว่าแอดไม่อยากให้มันจ่ายแจก ไอ พี ซ้ำซ้อนอ่ะ คือตัวหลักอ่ะ ขอให้มันเป็นแค่เส้นทางข้ามผ่านก็พอครับ เป็น bridge ข้ามออกไปแค่นั้นพอครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว หน้าที่ของคุณมีแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ ก็หน้าอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ไอ พี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แบบไม่ได้แจก ไม่แจก ไอ พี นะครับ <laughs> อยากเข้ามาก็ต้องตั้งค่าแบบแอดเมื่อกี้ คลิกขวาตรงเนี้ย เลือก Open Network นะครับ เลือก Change Adapter Option เจอ Ethernet ของเราใช่ไหมที่ต่อ แลน กด Option นะครับ กด ไอ พี วี สี่ นะครับเนี่ย แล้วก็ไม่ต้อง set Default Gateway นะครับ ให้แค่นี้ก็พอครับ แค่นี้ก็จะคุยกันรู้เรื่องแล้วครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติเราทำการตั้งค่าตัว ตัวนี้นะครับ ตัว True Home Fiber เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่ครับ ตรงนี้เราเป็น Bridge mode แล้วอ่ะ ต่อไปเราจะไปทำที่ Xiaomi กันอ่าเดี๋ยวแอดขอเปลี่ยนสายแป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็เปลี่ยนสายแลนไปเสียบที่ตัว Xiaomi เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นช่องน่าจะเป็นแลนแลนสองมั้งครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกแอดเสียบช่องอตัวแลนสองของตัว True นะครับ เพื่อที่จะเข้าไป manage ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นแอดเปลี่ยนมาเสียบตัว Xiaomi แทนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ส่วน ไอ พี เนี่ยเราก็ไปแก้ให้เป็น default เป็นแบบ auto ไปเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ แก้เป็น auto ปุ๊บ อ่ะ ให้มันแจก ไอ พี อัตโนมัติมา อ่ะ เพราะว่าตัว Xiaomi แอดเปิด ดี เอช ซี พี ไว้นะครับ ดี เอช ซี พี หมายถึงว่าเราแจก มันจะ มันจะแจก ไอ พี ให้คนที่มาเชื่อมกับมันนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราปิดนี่คือ <laughs> มันไม่แจก ไอ พี อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันด้วย ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ คือแอดมีการแก้ไข ไอ พี ไปแล้วนะครับ default อ่ะ อืม ตอนแรกมันจะเป็น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ของ Xiaomi อ่ะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ประมาณนี้ อ่ะ ก็ของแอดนะครับ ก็ตอนนี้เราแอดได้ทำการตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ระหว่างขั้นตอนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรามาดูกัน แอดอัดวิดีโอไว้นะครับ
มาก็
นี่นะครับ
พอไอ้เราเตอร์หลักไม่มีไอไม่
ก็คือสมมุติเวลาเราตั้งค่าเราทำการรีเซ็ตตัว Xiaomi เนี่ย มันจะเป็นหน้าอย่างนี้เวลาเราเข้าไปนะครับ
ไม่แจก ไอ พี แล้วใช่ไหม
อ่า
มี่มันเป็นเราเตอร์รองเข้าด้วย ไอพีจุดหนึ่งจุดหนึ่งได้เลย
แอดก็ทำการนี่ครับ เดี๋ยวแอดค่อยๆเลื่อนดูนะครับ
หาหาเอา
แอดกดตรงเนี้ย
นี้ใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็นประเทศไทย
มันจะเป็นปุ่มที่แบบเลือกประเทศอะไรเงี้ย แอดก็พิมพ์ว่าประเทศไทย
เรียบร้อยจะอยู่ข้างล่างๆนั่นแหละ
อ่าพอเราเลือกประเทศไทยอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะ
หาหาเอา พอเลือกเลือกได้แล้ว
อ่ะพอเราเลือกประเทศไทยปุ๊บ
ปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าไทยตรงนี้ใช่ปะ
อ่า เราจะขึ้นว่าไทยแลนด์ตรงนี้นะครับ
แล้วก็กดไทย now
แล้วก็กด Try it now
โทษทีนะห้องมันมืดมีช่างก็โทรมา
เนี่ยครับ มันก็จะ test connection อะไรของมันไม่รู้เราไม่ต้องสนใจนะครับ
เข้าใจอินเทอร์เน็ตอ่ะ เราก็มาดูกันนี่
อ่ะ หน้าต่อไปนะครับ Internet Guide นะครับ เขาจะบอกว่า ไอตัวเราเตอร์หลักเนี่ยของ True เนี่ย เราก็ต่อช่อง แลน เมื่อกี้แอดทำ bridge ไว้คือช่อง แลน หนึ่ง แล้วก็เสียบช่อง แลน หนึ่ง ส่วนตัวมี่เนี่ย เราก็เสียบช่องซ้ายสุดที่มันเขียนว่า WAN WAN นั่นเอง พอเราเสียบเสร็จปุ๊บอ่ะ
เวลาต่อก็คือเนี่ยตัวหลักมีกดเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
select internet
แล้วก็กด พอเราพอเราต่อเสร็จแล้วนะ เรากด select internet connection mode manually ก็คือ เดี๋ยวเราทำเอง เดี๋ยวเราขอตั้งค่าเองนะ อ่ะ
นะเลือก
พอกดปุ๊บเนี่ย ด้านซ้ายมือบนเห็นไหม มันจะมีคำว่า broadband account online พี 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 โอ อี เนี่ยให้เราเลือกตัวนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็เลือกเป็น พี พีพี
อ่า
โอ อี
แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการกรอกตรงนี้นะครับ
connect ปุ๊บมัน
เป็น อ่า อันนี้เราต้องขอทาง True มานะครับ มันก็จะเป็น at fiber home อะไรเงี้ย มันจะเป็นเลขอะไรบางอย่างของเรา แล้วก็ at fiber home รหัสคือ fiber home นะครับ อ่า ส่วน ไอ้ วี แลน อะไรเงี้ยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกลัวนะครับ เดี๋ยวมัน auto เองครับ ไม่ต้อง คือของของมี่มันดีอย่างหนึ่งมัน auto เลย เราไม่ต้องไปเซต ปกติเราต้องเซต วี แลน หนึ่งร้อยถูกไหมครับ นี่เราไม่ต้องเลยครับ
ได้ใส่
แล้วก็กรอกให้เสร็จปุ๊บ อ่า
ถ้ามันได้
มันก็จะ connect ให้เรียบร้อย พอเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะได้มาในหน้าแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เนี่ย ตอนนี้คือเราก็มาดูที่ setting นะครับ ตรง network setting นะครับ มันก็จะมีบอกเลยว่า อ๋อ ตอนเนี้ย มันเป็น พี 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 โอ อี นะ connect ด้วยเนี่ยครับ user มันอันนี้ไม่ใช่มี account นะครับ <laughs> อันนี้เป็น user ของของ True นะครับ เป็น user อะไรบางอย่าง แล้วก็ตามด้วย at fiber home นะครับ แล้วก็ ไอ พี address subnet นะครับ ก็คือตอนนี้มันยังเป็น NAT ซ้อน NAT อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราจะถ้าใครที่ชอบแบบอยากจะทำเป็นพวก forward port อย่างเงี้ย จะต้องไปบอกทาง True ว่ามันจะมี สอง แบบครับ เมื่อวานโทรไปถาม True มา True บอกว่าก็จะต้องไปใช้พวก ที เอช ของ True ครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้า ดี เอ็น เอส True นะครับ นี่ครับ True ดี ดี เอ็น เอส เนี่ยครับ ตัวนี้ใช้ตัวนี้ในการ forward port เข้ามา หรือไม่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ True ว่า ขอปิด NAT นะครับ เพื่อให้เราได้ ไอ พี จริง อ่า ไม่งั้นน่ะ คือมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ เดี๋ยวทำอะไรให้ดู อ่า เดี๋ยวผมไปที่ setting ก่อน ไปดู ไอ พี ผมนะ อ่ะ เนี่ย ไอ พี ผมคือเนี่ยใช่ป่ะ เดี๋ยวผมก๊อปวางนี่ดีกว่า นี่คือ ไอ พี ผมใช่ป่ะ แต่เดี๋ยวดูนี่นะ where is my ไอ พี แล้วกันนะ อ่ะ where is my ไอ พี ไอ พี ฉันอยู่ไหน อ่ะ เห็นไหมครับ ไอ พี มันต่างกันเห็นไหม อันเนี้ยถ้าเราทำการ reboot router อะ ไอ พี ตรงเนี้ยเราจะเปลี่ยนเรื่อยๆ เพราะเราไปอยู่ภายใต้ gateway ของเขาอะของ True อะ แต่ถ้าเขาให้เขาทำการปิด NAT อะเราจะได้ ไอ พี ที่เป็น ไอ พี จริงๆ เลย แล้วเราเอาไว้เพื่อเช่นทำพวกเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมทำพวกเปิดทำเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการให้คน connect เข้ามาได้ตรงๆหาเราเลย ประมาณนี้ครับ ก็ ในคลิปนี้แอดก็ไม่อยากให้มันนานเกินนะครับ ก็เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้ครับ วิธีการทำนะครับ ก็ไม่ยากครับโคตรง่าย ใครใครใครอยากลองก็ไปลองกันดูได้นะครับ มีอะไรติดข้อสงสัยยังไง ทักมาถามแอดได้เลยใน คอมเมนต์ของ YouTube นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ